ไอเบลมันกำลังจะกลับบ้านแล้ว <laughs> เรา go live อีกแล้ว พี่ออน
สภาพโทรมมากเลยค่ะน้องค่ะ
เดี๋ยว คือแบบง่วงจริงอ่ะ
และไลฟ์เฟซบุ๊กด้วย
ไลฟ์เฟซบุ๊ก
เออ
ทำไม
สภาพการทำงานนะวันนี้
สภาพการทำงานในวันนี้ เหนื่อยมากโอ๊ย ช่วยด้วย Your connection is weak อีกแล้ว
อุ้ยไลฟ์ขออยากเล่นด้วยอ่ะ
มีมีเด็กมาอยากมีเด็กอยากเล่นนะ
อยากเล่นไลฟ์อยากเล่นไลฟ์
น้องเบลกำลังจะกลับบ้านแล้ว
เราอยากมีไลฟ์อะ
อยากมีอะไรบ้าง
เอาไปไม่สั่งผมอะไอเลยอะ
อะไรเห็นปะ แกฉันสั่งผมแล้วไอ้บ้า
แต่คือคืนนี้ต้องสระผมเบลอะ
อะไรเธอ
เบลเนี่ยคืนนี้ต้องสระผมแล้ว ไม่ไหวละมันเกิน
เธอป่วยปะเนี่ย
ป่วยค่ะนี่ของพี่แพทใช่ไหมขออันนึง
ไม่ใช่ของฉันหรอก <laughs> มีไม่มีมีแบบมีเด็กอิจฉาอยากมีไลฟ์ด้วย
อยากมีไลฟ์บ้างอะ จะไลฟ์แบบตลอดเวลา ตอนนี้กำลังอึอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนชุดอยู่นะคะตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้วค่ะ
เอามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ตอนนี้กำลังกิน
กูว่ามันบ้าแล้ววะ <laughs> ช่วยด้วยทำยังไงได้บ้าง
ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่นะคะ
เฮ้ยใครก็ได้เอามันออกไปที
ว้าวแพทแพท
อะไร
พี่ไมเบล
ไม่เป็นไรอ่ะ
เบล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 
อืม เฮ้ยเด็กบ้าอ่ะ มันบ้ามากอ่ะไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะ แป๊บนึงนะ สั่งเท้าก่อน เฮ้ย มีปัญหา
จะมาสาธิตการ
เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ว่า
การฉีดหน้า fresh อยากได้
ไปค่ะ bye bye ค่ะเบลกลับบ้านดีๆพรุ่งนี้มาปะ เจอกัน bye bye พี่ออนเราไปกันเถอะหนูต้องหนูต้องใส่ไว้ไหนใช่ปะคะ อยู่ข้างล่างใช่ปะ โอเค
เดี๋ยว อ้าวพี่
มีคนบอกว่าพี่เบลใจเย็นๆ ไปค่ะ เฮ้ยเดินลงมาตรงนี้แบบเน็ตมันจะหายปะวะ ไหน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 สระผมด้วยนะ โอ้ยจะตกบันได จินจินแพทเบลมาจิ้นจ้าไหนหรอบ้าเลย นี่เดินมาพูดคนเดียวพี่ออนหนูลงมาแล้ว
มาแล้ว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 
ไม่เป็นไรหนูไม่โดนปล้นหรอก ขอบคุณนะคะ โอ้โหผม ทำไมพี่เบลดีดจัง มันดีดตลอดเวลา เป็นแบบเด็กบัดดีค่ะ มันดีดตลอดเวลาเว้ยแบบเป็นเด็กบ้า เป็นเด็กประสาท เบลคึกมากใช่มันคึกมากจริง พี่แบบพรุ่งนี้มาเล่นเครื่องพี่แพทใหม่นะ คือมันมีปัญหาเว้ย คือมันอิจฉาทุกคนที่แบบมีแบบ live on Facebook ได้อะ จริง ใช่ป่ะพี่ออน เบลมันอิจฉาทุกคน
แล้วเดี๋ยวเบลก็จะแบบ
เดินดีๆนะ